สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวินต้นแก้ว FC ไอจอนนี่มือปราบนะครับเนาะวันนี้ครับกับครั้งแรกนะครับ งานคอนเสิร์ตไลฟ์สตรีมขายเอา
สุดยอดครับ
ครับรวมกันมาตั้งแต่ค่อยเสียง จนมาเป็นจอนนี่มิวสิคครับ
จอนนี่มิวสิกครับ
มือนี้ก็อีกหนึ่งงานนะครับที่สร้างงานศิลป์นะครับมวลซืนมอบความสุขให้พี่น้องผ่านทางโลกโซเชียลออนไลน์ เขาเรียกว่าไลฟ์สตรีมนะครับเนาะวันนี้ต้องขอบคุณลามินต้นแก้ว เดี๋ยวให้ลามินพายางทั่วเบิงบรรยากาศนะครับเนาะโอเคนะมา
พอมวลนะครับผมเป็นพอมวลกันแน่นอนครับผมเลยครับ
ครับ
อะไร
ยังนี่ยังนี่
อะไร
ยังนี่
ไหลสดอยู่ ยุ่งอะไรครับผม
ดูเฮ้ยนี่ก็ไลฟ์เหมือนกันนี่ไลฟ์เหมือนกันนี่
ฮะ อ๋ออันนี้ไลฟ์สดเหรอครับ
เปล่า
อะไร อ๋อคลิปเหรอครับอ๋อ
เออ อันนี้ออยไทยศรีก็มา
บรรดาเราพบกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็อย่าพลาดด้วยนะครับ
เบิ่งเวทีครับเบิ่งเวที อลังการงานสร้างเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกของจอนนี่มิวสิกนะครับ บรรยากาศงานครับ เบิ่งเวทีใกล้ๆเบิ่งเวทีใกล้ๆ อันนี้เขาเอ่นมา ตื่นกล่องง่างงงงงงง บรรยากาศ งาน วัดบอ ตอนนี้วงหยังก็ครับ วงนิยม กำลังเตรียมซาวอยู่ครับเช็คซาวอยู่ ตอนนี้เวลากับประมาณเกือบ4-5 ทุ่มแล้ว ว่าท่านได้ซ้อมกันเลยครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เนี่ยอันนั้นเขาเอ่ยว่ากองบิน
เคน
เอาบ่ แล้วมาทำความรู้จักนักร้องดัง
กลาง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  ยังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ แค่เจ้าของผลงานเพลงอยากเป็นคนบ้า
อยากเป็นคนบ้าครับผม
อยากเป็นเจ้าไส้
แล้วเห็นมันพากันไทย
ครับ
เอา
ใช่แล้วครับ
600,000 หน่อยครับ
พี่น้อง ซีเคมาแล้ว
ซีมาแรง
ยอดนะครับผมกำลังเห็นตัวจริงไอ้เล่าครับพอจับมือจับบาดนะครับ
จัดส่งเหรอ
เป็นจังบุญนะครับผม
เดี๋ยวครับพี่ ยังก็ว่าหลังมือก่อน ตอนนี้กำลังเมืองไม่เที่ยนะครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจักหน่อยสิ ได้ลองสาวเนาะอาจารย์ไม้เนาะ
กลางตัวนี้แพ้กลางตัวนี้
มีความมั่นใจมากหลายสำนักครับอาจารย์ไม้ครับ ครับมีความมั่นใจมากหลายสำนักครับ สุดยอดเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับ นี่เป็นคำตอบที่ดี
คือหลายอย่างตอนนี้
ครับ เบิ่งซะก่อนครับเบิ่งจอเบิ่งจอเบิ่งจอพุ่นน่ะ พุ่นน่ะคอนเสิร์ตไลฟ์สตรีมจอนนี่มิวสิก ครั้งที่ #1
ตัวนี้ก็ หน่อยกว่านิดนึงแต่ต้องลองเบิ่งว่ามุมอ่ะมันสิย่อย
เอ้าเป็นว่าล่ะเป็นว่าล่ะ หรือสีเถียง
เพราะว่ามันกว้างของเพื่อน
ครั้งที่ชาร์จหนึ่ง ตอนจวดเดอะซีรีส์
ไม่เราไม่ย้อย
เดี๋ยวผมจะลองขึ้นเวทีเบิ่ง
เวลาเราจับ center จอมันจะไม่ติดขอบข้างบนหรอก มันลงมาได้แต่ไม่เยอะ
พอท่านขึ้นดอก ได้ลองซาวสักกัน นี่มาฐานแห่ง ฝากน้ำแน่ครับพี่น้องครับ ฝากความมวลความห้า เร็วๆนี้นะครับ อีกเจ้าน้อยก็สิขึ้นไปล่องเศร้า เพลงยังวะเพลงแรกวะ
เมา พี่เมา
แมน
ลืมคว่ำ
ลืมความฝ่าลงเพลงเจ้าของ <laughs> ลืมความฝ่านี่นางเอกลืมความฝ่าวะนี่นางเอกผมแม่นางเอก คนห้อง เป็นจังไงครับมื้อนี้ครับตื่นเต้นป่ะครับ
ก็ถือว่าตื่นเต้น
เทื่อแรกเนาะ
เทื่อแรก
อีหยังเทื่อแรก
เทื่อแรกอีหยัง
หมายถึงว่า
ก็ไล่เทื่ออยู่เด้อ๋อแม่นค่ะแม่น
ไลฟ์สตรีมครั้งแรก
แม่นครั้งแรก
นะครับอันนี้น้องนุ่นณัฐพรนะครับ กับผลงานเพลงของคู่กันแหละลืมความฝ่าเนาะ
เอาพ่อของคู่กันบ่คะ
แม่นครับแสดงว่าเขาอยู่จักไอ้รักเนี่ยโอ้โห
โอ้ บ่
ชั่วมาก
หยอก
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
โอเค เอา
อ่ะที่เหลือคุยกัน
บางตอน
อันนี้ห่วงน้องว่าอยากให้น้องร้องเพลงหักน้องแห้ง
ผู้ใดพลาดสิเสียใจครับผม
เออ
ว่าอยากให้น้องร้องเพลงอย่าน้องไม่ขึ้นเจ้าของ เข้าใจวะ
เออ
เออ ถ่วงมัน คือร้องเพลงมวนเนี่ย
ไอ้
มึงอย่าขึ้นอยากเป็นคือโค้มาดิ
เฮ็ดอิหยังกัน
รู้กัน
เออ
รู้กัน
บ่ต้องบอกใส่ไม่ก็ได้
เจ้ารักไปมา
ได้ยินอยู่ อย่างนะ
งงด้วยนั่นงงด้วยนั่น
แตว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  เกิดมา10 ปีเศร้าศาสตร์บ่เคยได้ผู้ชายร้องเพลงมวนปานนี้ไอ้ ไอ้ก็ร้องเพลงมวนแท้
ก็สำนึกอยู่ดอก
เป็นแต่ดังเป็นแต่โด่งไปหนาเนาะ ลำซ้ำเบิ้งกาม
อยากเป็นอยู่บ่นักร้อง
ฮะ
อยากเป็นอยู่บ่นักร้อง
ว่าอยากเป็นดอกนักร้องอยากเป็นเมียนักร้องก็เสร็จแล้ว
เป็นนักร้องคืออยู่ แต่ว่าคันอยากเป็นนักร้องนั่น บ่สนับสนุนปานใด
เอาผู้บางสั่ง
ก็จะเบิ่งตัวอ้ายนี่แหละ
เดี๋ยวไอ้กระดัง
เป็นมาแต่น้อยล่ะ มาถามบอกเป็นอยู่
สวนกันดีเลย
มีแต่มันน่ะนะ
เป็นนักร้องปีเราบ่เคยดังบ่เทื่อ
เอาให้กูบอกเนี่ย
กูบอกเลยว่าพี่น้องกูนี่พ่อแม่กูมีลูกมีเต้ากูสิบ่บอกให้เป็นนักร้องพ่อเทีย
วางสั่ง
มีงานมีการทำ
มีแต่มึงน่ะแล้ว บ่เข้าใจกู
เสาอยู่
จะเป็น บ่ได้สนับสนุนมึงไง
คือว่าเขาบ่เข้าใจ
เอาแล้วแต่
แต่กี้นะ สมัยน้อยๆก็ยังพากันร้องเพลงดี
หาเช้ากินค่
ก็มึงเห็นตัวมึงเองไง
รับบทยังกันดีครับ
มึงหุบปากไปเลยเลยนะ
รับบทยังนี่ รับบทยังนี่รับบทยังนี่ รับบทยังนี่
ขี่เรา
ทีละ เดี๋ยว
ตรงเป้าไหม
กันล่ะ
อยากเป็นที่บ่นักร้อง นั่ง
มาติดต่อให้ผมไปเป็นกรรมการ บีบแล้วตัวนี้บีบแล้ว
โอเคอ่ะ
ผมบีบแล้วไอ้ผมบีบแล้ว
คือตอนนี้นี่
สูเถียงกันแล้ว
บอกครับว่าสิมีงานวัด
ตอนนี้ยังไม่รู้ตอนนี้ยืนเถียงกับหนูอยู่
เอาเถียงกันเถียงกัน
แต่อย่าขึ้นพ่อมว่าอยากสิเป็นนักร้องคือกู
แต่มึงคือเป็นได้เอ้า
ก็กูเป็นมาก่อนมึงกูหูมันเป็นยังไงมันไม่ได้สบายหรอกมันลำบากหูบ่ หาเช้ากินค่ำ
กับความฝันหนองมันแม่
เป็นนักร้องไม่ได้ดังสุกคนหรอก
เอาก็ผู้อื่นเข้ามาดังแม่
ยังอ่ะ
ไอ้เห็นใจมันแนวอย่างนั้นมันมาของเรียกกันเลย
บ่ได้ กูขอยืนคำขาดเลยกูบ่ให้เป็น นักร้องนี่ เอาเป็นอ่อนมากเลย
ดูถูกความฝันน้องแท้
พี่เสียไอ้
คนอย่างดูถูกคน
มันรอซื่อๆเนาะหัวแล้ว
คุยกันกันได้กันตัว
มึงเอาอยู่น้ำกูได้เพื่อน
กูอยู่แล้วมึงตลอดเลย อย่าไปเงินทวายมึงน่ะ
จน ก็อยากสิเป็นอีกอยู่บนนักร้อง
ท่านได้จบท่านได้จบท่านได้จบ
เมียงอยู่บ้านอยู่บ่
อยู่ครับ
มิกบอนี่
เอ้า
แม่นมิกบอนี่
บ่แม่
เอ้ามึงเป็นไผสนะ
กูรอมันนั่นปีแค่เป็นเมฆกัน
บักมิกไม่ใส่นั่น
พูด
อยู่พี่
จะไม่ประเด็น
เขาเป็นแก๊งเดียวกัน
แต่งตัวมาเป็นหางเครื่องมาลำจริงเลย เรียกก็เลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ปูครับ
โอ้เมฆเมฆ
สบายดีนะครับ CJTK
สบายดี
งานวัด
ครับ
เห็นใน YouTube ว่าห้องเพลงมวน
จักวิวครับยูทูบผม
ก็จักวิวก่อน
แสนแสนเท่าไรก่อน
แสนกว่าวิวอยู่แล้ว
แสนกว่าเนาะ
ดีใจเลยครับ
อยู่ค่ายได้ผู้ดี
แต่ว่าห้องมวนได้เสียงมวนได้
เสียงมวนบ่จะวิวไปเนาะ
แน่ตัวไป นั่งกันเลยนะ
อันนี้คือการซ้อมนะครับบางช่วงบางตอน นะครับ
ล่าวิ่งมาแล้ว ลงพอมาแล้วว่า ไอ้สิจัดงานว่า
นะครับมืออื่น
ครับแบบ
คือบัตร
บ้านเก่าตรงนี้
จัดประกวดพี่จัดประกวด
ของเพียงพอ
อันนี้
โอ้ครับผม
เดี๋ยว
ก็คือว่า
เล็งเขา
เชิญน้องเมฆ
เล็งเขาเล็งเขา
เป็นกรรมการ
ไปเป็นกรรมการ
พี่น้องเขาเปล่าเด้อมาเบิ่ง
เพิ่นบ่
เปิ้นเคยไปกรุงเทพเด้ เปิ้นเคยไปกรุงเทพเปิ้นเคยไปประกวด
ให้ครับผม
ก็เลยอยากเพิ่นไป
ตามอยู่บอก
ติดตาม
ครั้ง
รายการ
เดี๋ยว มันไปประกวดเนี่ย
เสื้อ
ประกวดเนี่ย
เห็นมันไปประกวดอ่ะ
ลากันไปก่อนครับผม
ยังดอกนักร้องยังฟัดฟัดยังกระดอก
ขอบคุณทุก
อ๋อวิ่งสู้ฟัด
วิ่งสู้ฟัด